แจกเสื้อ Limited Edition นะครับ ของเกม เอฟ ซี Online Icon ตัวนี้ ย้ำว่าไซส์ L นะครับท่านผู้ชม กติกาการร่วมสนุกง่ายๆ กดไลค์ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ เอ่อเอาเป็นเรื่องอะไรดี อยากจะฝากอะไรถึงนักเตะแมนยู คนไหนก็ได้ ในมุมไหนก็ได้ พิมพ์กันเข้ามาได้เลย หลังจบเกมที่พบกับเชลซีนะครับ ซึ่งก็ชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ประกาศผลในคลิปสรุปข่าวคลิปหน้านะครับ กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ถึงนักเตะแมนยูคนไหนในมุมไหนก็ได้เลือกมาสักคนหนึ่ง ท่านผู้ชมครับในช่วงต้นคลิปนะครับ ก็ต้องพูดถึงประเด็นที่อเลฮานโดกานาโชนะ อดีตเด็กผีนะครับ ซึ่งก็กลับมาเยือนที่โรงละครแห่งความฝันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นประเด็นแล้วก็เป็นจุดโฟกัสที่น่าสนใจ คือช่วยเชลซีได้แน่ๆ และแถมมาเลสกาก็เยิ้มแย้มในบทสัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมว่ากานาโชนั้นลงสนามไปผลงานดีในช่วง สองสาม นัดเขาพร้อมแล้วที่จะมีลุ้นได้เป็นตัวจริง แต่สุดท้าย วอร์มอย่างเดียว <laughs> มีเรียกมาติวด้วย แล้วก็ไม่ส่งลงสนามนะครับ โดยอเลฮานโดกานาโชนะครับ ก็โดนต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนบอลแมนยูนะเสียงโห่ระงมเลยกึกก้อง ทั้งจังหวะช่วงก่อนเริ่มเกมที่ก็ลงไปวอร์มอัพ หรือแม้กระทั่งระหว่างเกมจะเป็นครึ่งแรก ช่วงพักครึ่ง หรือว่าช่วงครึ่งหลัง หรือจบเกมที่กำลังจะเดินออกจากสนามเข้าอุโมงค์ห้องแต่งตัวไป ก็โดนโห่เอาง่ายครับ โดนแบบยับยับมันก็มีข่าวก่อนเกมใช่ไหมรายงานจากคริสวีเลอร์นะครับ ว่าแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเนี่ย ได้มีการถูกเตือนล่วงหน้า ให้หลีกเลี่ยงคำด่าหรือว่าคำพูดที่ไม่เหมาะสมต่ออเลฮานโดกานาโช คือถ้าเกิดมันเกินเบอร์มันเกินขอบเขตมีสิทธิ์ที่จะโดนลงโทษนะ ใครฝ่าฝืนเนี่ย ถ้าเกิดถูกจับได้จะโดนแบนนะครับ ห้ามไม่ให้เข้าสนามและอาจจะมีการดำเนินคดีทางกฎหมายด้วย ก็เพื่อป้องกันความรุนแรง แล้วผมไปเช็คมาหลังจบเกมเนี่ยยังไม่มีแฟนบอลแมนยูไนเต็ดคนไหนที่เข้าไปรับชมเกมในสนามแล้วก็โดนแบนหรือว่าโดนลงโทษนะ เรียกได้เลยว่ายกแรกนะครับ สงครามประสาทระหว่างกานาโชกับแฟนบอลแมนยูนะ ก็เป็นแฟนบอลแมนยูที่ได้ชัยไปในวันนี้ และกานาโชเองก็จริงๆน่าเห็นใจเหมือนกันนะอ่าผมก็มีมุมที่ เห็นใจอดีตน้องรักนะฮะ เรียกมาติวแล้วก็ไม่ใช้งาน เออ กูก็งงเหมือนกัน สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เก้า ปี สองห้าหกแปด ขอคนละหนึ่งไลค์ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงรัง ทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ด้วยนวัตกรรม SafeTech โกนขนไปแล้วไม่คันไม่เป็นตอ สะอาดมั่นใจกันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากเครื่อง KAÏ Trimmer ไว้ด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับ KAÏ Cleanser Cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ KAÏ GROOMING มี สอง สูตรนะครับ สูตรเย็นแล้วก็สูตรอุ่น ช่วยระงับกลิ่นแล้วก็ดูแลผิวน้องชาย ให้นุ่มชุ่มชื้น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ KAÏ GROOMING สแกน คิว อาร์ Code และโดดเด่นไปกับ All New Suzuki Fronx Get Ready for the New Icon สิทธิพิเศษเฉพาะคุณ รับไปเลยบัตรน้ำมัน สามพัน บาท สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายใน ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด และรับรถภายใน สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki ประเด็นร้อนหลังจบเกมที่นำมาคุยกันในคลิปนี้นะครับ เมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องของการ์นาโชใช่ไหม เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของเพื่อนรักการ์นาโช ซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดอยู่ เป็นความหวังของเราเด็กผี แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า น้องรักนะของแฟนบอลหลายๆคน แต่ตอนนี้ ก็เริ่มส่ายหัวกันแล้ว พอตั้งแต่ได้สัญญาฉบับใหม่มา ออกบอลยากเหลือเกิน ครองบอลไว้กับตัวนาน ในช่วงแมตช์การแข่งขันเมื่อคืนนี้มันมีจังหวะเข้าตากรรมการที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ก็ตามผลงานครับ เอาง่ายๆนะขนาดผมยังต้องพูดเลย คือช็อตที่ไม่ยอมจ่ายบอลให้กับเบนจามินเชสโก้ทั้งๆที่ก็ มีเวลามีพื้นที่ แล้วก็เห็นเชสโก้ว่างอยู่แล้ว แต่งตัวรอนะครับกางมุ้งรอแล้วสำหรับศูนย์หน้าตัวเป้าของเรา ซึ่งก็ตั้งแต่ย้ายมาจากแอร์เบไลซิก หลายๆคนก็กังวลนะนะห่วงว่าด้วยเรื่องของอ่า ความกดดัน ยิ่งประตูแรกมาเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น คือจังหวะนั้นเชสโก้จะยิงเข้าไม่เข้าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตามหลักธรรมชาติแล้วว่าอามัดต้องจ่าย ถ้าเกิดจ่ายและเชสโก้ยิงเข้าตัวเองก็ได้แอสซิสต์ได้หล่อด้วยได้ผลงานถูกไหม แฟนๆก็ชื่นชมเพราะคุณมีผลงาน แล้วก็จะได้ช่วยเชสโก้ให้ปลดล็อกเรื่องของความกดดันด้วยนะครับ ประตูแรกมาเร็วยิ่งดี ถ้าทำได้ก็ เป็นการช่วยเชสโก้ไปในตัว ทุกคนแฮปปี้และแถมสกอร์ก็จะบวกเพิ่มจากสามกลายเป็น เอ้ยต้องบอกว่าจาก สองศูนย์ กลายเป็น สามศูนย์ แต่ทีนี้เนี่ยพอ ไปเลือก ช็อตคอมจังหวะ คือตอนนี้ผมอยากให้อามัดเนี่ยปรับ เพราะว่าเขายังเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมอยู่ ส่วนใหญ่ตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตมันจะเป็นในลักษณะรอให้ฟุตบอลไหลมาเข้าเท้าตัวเอง แล้วค่อยด้นสดหรือค่อยคิดว่าจะทำยังไงต่อ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นออกลูกนี้ก็คือพยายามมุด พยายามที่จะชนะการดวลหนึ่งต่อหนึ่งให้ได้แล้วเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีว่า จะทำยังไงต่อ บางทีอ่ะ มันมุดไม่ผ่าน มันโดนคู่ต่อสู้เอาพวกมารุม อามาดก็ต้องตีวนรถกลับถูกไหมครับ แล้วก็ส่งคืน บางทีเพื่อนวิ่งสอดไปแล้วเข้าตำแหน่งแล้ว มันกลายเป็นค่อมจังหวะ เสียจังหวะการเล่นของทีมไปใน เพการเล่นนั้นๆ เป็นกำลังใจนะครับให้กับอามัดเดียโลนะ เรียกฟอร์มการเล่นนะครับ ปรับเรื่องของจังหวะ ผมว่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ทั้งทีมนะ โอเค โอ้โห ช็อตเชสโก้แม่งเข้าตากรรมการจริงวะ <laughs> เราบ่นอามัดไปแล้วนะครับ นักเตะที่ผมอยากจะให้ airtime แล้วก็ชื่นชมนะ หลีกหนีไม่พ้น มัตไทเดลิกนะครับ โอ้โห นี่ดีจริง ท่านผู้ชม นี่คือหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้สม่ำเสมอมากๆ แล้วก็มีสถิติ stat ที่ตรงแล้วก็สอดคล้องกับความเป็นจริง ความแม่นยำในการจ่ายบอลนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอลทั้งหมด หกสิบเจ็ด ครั้ง จ่ายบอลเข้าไปสู่พื้นที่อันตรายได้ แปด ครั้ง สกัดบอลออกจากเขตอันตรายของทีมนะ สี่ ครั้งนะครับ เป็นลูกสำคัญสำคัญทั้งนั้น แท็กเกิล สี่ ครั้ง ตัดบอล สอง ครั้ง พยายามเปิดบอล สอง ครั้ง แล้วก็สร้างโอกาสให้เพื่อนได้ยิง หนึ่ง ครั้ง เป็นข้อมูลจาก สแตทแมนเดฟ นะครับ ก็สถิติค่อนข้างมีเกือบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับ การจ่ายบอล หรือแม้กระทั่งการช่วยเล่นเกมรุก ผลงานเป็นแบบนี้เราก็ happy เช่นเดียวกันกับนูแซมาซาอุยนะครับ ผมเพิ่งไปสังเกตว่าประตูแรกที่แมนยูไนเต็ดได้ขึ้นนำอ่ะ คนที่เปิดบอลให้กับแพทริกดอกู ซึ่งก็สอดเข้าไปในกรอบเขตโทษ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นั่นคือวิงแบ็กขวาของเรานูแซมาซาอุยนั่นเอง เปิดบอลให้กับวิงแบ็กซ้ายโขกชงต่อมาให้บรูโน่ ซึ่งก็จังหวะนั้นโหลดขึ้นไปสูง สอดเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วก็ยิงประตูเข้าไป เป็นลูกที่ หนึ่งร้อย ในสีเสื้อของแมนยูไนเต็ดรวมทุกรายการ และนี่เป็นสถิติส่วนตัวของบรูโน่ เฟรนเดสกับแมนยูไนเต็ดก็ยินดีกับบรูโน่ด้วยนะครับ แพทริกดอกูก็ได้แอสซิสต์แรกในสีเสื้อแมนยูไป ถึงแม้ลักษณะรายละเอียดการเล่นจะยังมีปัญหาอยู่บ้าง เรื่องของการจ่ายบอล เรื่องของการอ่านเกม พาบอลขึ้นหน้าไปแล้วยังมีเรื่องของอ่ารายละเอียดการเล่นบางสิ่งบางอย่างที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของผลลัพธ์ ซึ่งวันนี้มีแอสซิสต์ไง หลังจากนี้ก็ขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มึงมัดผมเล่นตลอดเลยดอกู ดีกว่าปล่อยผม ส่วนมาซาอุยเนี่ยทีนี้กลับมาที่มาซาอุย โอ้โห เรื่องของลักษณะการเล่น การเติมเกม จังหวะให้บอลเท้าต่อเท้า combo ช่วงที่เล่นฝั่งขวากับเอมเบโมอ่ะแล้วก็มีเดลิกเนี่ยมาเล่นด้วยนะครับ ในช่วงครึ่งแรกนะ ผมว่ามันเป็นช่วงจังหวะ game plan ที่วางมาดีมาก แล้วก็รู้สึก sense บอลเนี่ยทันกัน กลายเป็นทำไปทำมาฝั่งขวาแมนยูไนเต็ดตอนนี้ดูจะ smooth มากกว่าฝั่งซ้ายที่ก็ยังติดติดขัดขัดๆ แล้วก็เล่นกันคล่อมจังหวะนะครับ ก็ถือว่าต้องชื่นชมนะสำหรับนูแซมาซาอุยนะครับ เล่นได้ดีมากนอกเหนือจากเดลิกนะ จริงๆเอเบโมเนี่ยก็มีส่วนกับเกมเยอะในช่วงครึ่งแรกอะ่ะ เป็นคนทำให้ทีม ได้จังหวะใบแดงด้วยใช่ไหมที่ซานเชสก็พลาดนะครับ จังหวะรับฟุตบอลลูกที่เพื่อนสวิตหรือแทงแนวลึกมาให้ ถือว่าช่วงนี้ฟุตบอลค่อนข้างเอียงขวาครับสำหรับแมนยูไนเต็ดแล้วก็มีประสิทธิภาพ ในขณะที่บรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับกัปตันทีม ซึ่งทำประตูที่หนึ่งร้อยในสีเสื้อของแมนยูไนเต็ดนะครับบรูโน่ก็บอกว่า ประตูที่หนึ่งร้อยกับยูไนเต็ดเหรอ ทุกประตูเนี่ยล้วนมีค่านะนี่เป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวผมที่ทำได้จำนวนสกอร์หลักนี้กับสโมสรที่มีเกียรติประวัติขนาดนี้ ผมไม่ปฏิเสธเลยนะว่าผมมีความสุขมากผม happy และผมจะพยายามยิงประตูเพิ่ม ให้ได้มากกว่านี้อีกเพื่อช่วยเหลือทีมนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในส่วนของรูเบน อโมริมนะครับท่านผู้ชมสามารถทำสถิตินะครับพาทีมชนะติดต่อกันสองนัดในเกมพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้แล้วนะคือตั้งแต่มาคุมทีมช่วงพฤศจิกายนปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ ก็เพิ่งจะทำได้นะครับคือการพาทีมชนะติดกันสองนัดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะในเกมลีกเออ <laughs> แต่ว่ายังพาทีมชนะติดกันสองนัด ในลักษณะนับรวมเกมเย่าเยือนนะยังไม่ได้อ่าเดี๋ยวมีโอกาส ที่จะทำได้นะครับก็คือเกมนัดหน้าบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะ จะทำได้ไหม สำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับ ไม่แพ้เชลซีมาแล้วสิบสามนัดติดต่อกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ แล้วก็เชลซีอ่ะไม่เคยมีสถิติย่ำแย่ต่อเนื่องแบบนี้กับทีมใดในรายการนี้มาก่อนเลยก็ถือว่าค่อนข้างแพ้ทางแมนยูชัดเจนนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะ ในขณะที่รูเบน อโมริมนะครับก็กล่าวถึงความรู้สึกหลังจบเกมพูดถึงหลายประเด็นเหมือนกันนะผมก็สรุปนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับอโมริมบอกว่า ผมมองว่าเราเริ่มต้นเกมด้วยทัศนคติแล้วก็วิธีการเล่นที่ถูกต้องนะ ผมต้องการให้มันเป็นแบบนี้ก็คืออยากให้นักเตะของเราเนี่ย ดุดัน aggressive พยายามที่จะโจมตีคู่ต่อสู้อย่าให้พวกเขาได้ขยับง่ายๆชัยชนะทุกนัดสำคัญโดยเฉพาะช่วงเวลาแบบนี้ และเป็นการเจอคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม แน่นอนว่าใบแดงของผู้รักษาประตูพวกเขาก็คือซานเชสช่วยให้เราเนี่ยคุมเกม แต่เราอ่ะในเวลานั้นก็อยู่ในจุดนั้นอยู่แล้วคือเรา control เกมไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะเกิดใบแดงของซานเชสแล้ว เรายิงได้สองประตูนะ มันยอดเยี่ยมมากแต่หลังจากนั้นเราก็ทำให้ตัวเองเจอเกมที่มันยากลำบากอีกครั้ง และเรามักที่จะทำแบบนั้นเสมออ่าสัพยอก เออแต่มันก็เป็นอย่างนั้นนะนะเออบางทีผมก็เห็นใจเขาเหมือนกันอโมริมอ่ะ อย่างเช่นในเกมเนี้ย ก็ชัดเจนว่าใบเหลืองแดงของกาเซมิโร่มันทำให้ สถานการณ์เนี่ยเปลี่ยนไปเลย วันนี้มันควรจะเป็นเกมที่ต่างกันออกไปนะ เราควรจะเฉียบคมแล้วก็ ยิงประตูเพิ่มหรือว่ารีบปิดเกมให้ได้เร็วๆมากกว่านี้ กาเซมิโร่รู้สึกแย่กว่าผมอยู่แล้วนะ เราชนะก็จริง แต่ว่าเขาเจ็บปวดใจ เขาคือมืออาชีพระดับท็อปเขามีประสบการณ์มากพอจะรู้ว่าไม่สมควรที่จะเล่นแบบนั้น เขาอ่ะ เขาเรียกว่าเน้นกับจังหวะนั้นใส่ใจกับจังหวะนั้นมากจนเกินไป เราเจอกับความยากลำบากนะ เราสมควรชนะ ดังนั้นผมจะลืมมันไปบ้างเพราะว่ากาเซมิโร่อ่ะรู้สึกแย่มากกว่าตัวผมเยอะ จริงๆมันมีประเด็นที่นักข่าวถามก่อนเกมนะครับว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ย เคยโน้มน้าวให้อโมริมเปลี่ยนระบบวิธีการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ไหมอโมริมก็บอกว่าไม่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 แม้แต่สมเด็จพระสันตะปาปานะครับก็ไม่สามารถทำให้เขาเปลี่ยน ระบบวิธีการเล่นได้นะ ถ้าเกิดเขาจะเปลี่ยนเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยน แต่จะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อมีข้อแม้ก็คือสามารถเล่นระบบพื้นฐานได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ค่อยต่อยอดอะไรแบบนี้มีวิวัฒนาการมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นบันไดทีละขั้นน่ะเราต้องเล่นระบบพื้นฐานที่ปูไว้ให้เล่นเนี่ยให้ดีเสียก่อนแล้วถึงจะมีการเปลี่ยน ซึ่งเขาก็หวังว่าเขาจะได้เวลานะ จนถึงตอนที่จะสามารถเปลี่ยนมันได้อะไรแบบเนี้ยแต่ตอนเนี้ยเขาไม่เปลี่ยนเออ ให้ตามสมเด็จพระสันตะปาปามา โน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนเขาก็ไม่เปลี่ยนทีนี้กลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับนักข่าวก็ถามว่าแล้วสรุปสมเด็จพระสันตะปาปาติดต่อมาแล้วหรือยังอโมริมบอกว่าไม่หรอกมันเป็นมุก คุณก็ชอบขยี้ผมอะไรเงี้ยเออ เราจะพยายามชนะเกมนัดต่อไปให้ได้ ผมจะได้เล่นมุกให้พวกคุณ สนุกแล้วก็ให้พวกคุณชอบกันอีกอ่านักข่าวก็หัวเราะชอบใจนะครับเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และอโมริมนะครับก็ได้พูดไปถึงเพลย์การเล่นจังหวะที่นำไปสู่ใบแดงของซานเชส โค้ชเจ๋งบอกว่า มันเป็นการเล่น ที่เข้ากันนะผสมประสานกันเรารู้ดีว่าเบนก็คือเบนยามินเชสโกแข็งแกร่งมากๆในการเล่นบอลจังหวะแรก ไบรอันเอมเบโมด้วยก็เช่นเดียวกัน ไบรอันคือสิ่งที่เราเห็นได้จาก คุณสมบัติของเขาตอนที่อยู่สโมสรเก่า เราจะได้เห็นไปเลยว่าทุกรายละเอียดทุกการวิ่งทุกการสัมผัสบอลเขามีความดุดันแล้วก็ มีจังหวะการวิ่งชิงกับลายที่ดีมากๆเราต้องการสิ่งนั้นเราต้องการใช้ข้อดีที่เขามีมาตั้งแต่สโมสรเก่านำมาใช้กับเรา แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังเราพยายามโยนบอลขึ้นไปข้างหน้านะ ถ้าเกิด เบนจามินเชสโก้ไม่อยู่เพราะว่าผมเปลี่ยนตัวเขาออกไปแล้ว เราก็ลำบากในการที่จะเก็บบอลเราขาดสิ่งนั้นไปนะ แต่ผมมองว่า ทุกคนก็ทำได้ดีแล้วอืมทุกคนก็ทำได้ดีแล้ว เราไปโฟกัสที่เกมนัดต่อไปกันเถอะ แล้วก็สุดท้ายนะครับอโมริมกล่าวชื่นชมบรูโน่ เฟร์นันเดสอโมริมบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออิทธิพลที่เขามีต่อทีมนะ คุณก็จะได้เห็นไปแล้วถึงผลงานของเขา การยิงประตูได้ถึงหลัก หนึ่งร้อย ประตูเนี่ยมันยอดเยี่ยมมาก ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุด ที่จะเป็นคนสำคัญทุกๆเกม แต่หน้าที่ของกัปตันคือการทำให้ดีที่สุดทุกๆสถานการณ์ ช่วยทีมแข็งแกร่งขึ้น เขากำลังทำแบบนั้น ผมคิดว่าเขายังสามารถเล่นได้ดีมากกว่านี้อีกนะ เขาสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ เขาสามารถมอบสิ่งต่างๆให้กับทีมได้ เขามีคุณภาพ เวลาที่อยู่ใกล้กรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้ แต่เขาก็มีคุณภาพเช่นเดียวกันในการลงมาเชื่อมเกม เขาสมควรที่จะได้รับคำชมทั้งหมด นี่คือ บทสัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็ เอ็น เอส Streaming นะครับ ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วไปเลือกใช้บริการกันได้ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาการใช้งาน แอดมินไม่ตอบหรือว่าตอบช้า ก็สามารถส่งเลขบ้านนะครับ มาให้ผมช่วยเร่งกระบวนการในการติดต่อทีมงานได้นะทาง Inbox แฟนเพจ ArmMear นะครับ ส่งเลขบ้านมาได้ผมจะทำการดำเนินงานไปส่งเรื่องต่อให้กับทีมงานเข้ามารีบแก้ไขปัญหาให้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ